พ่อค้ามาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 พระองค์ไม่ใช่เจ้าฟ้าลูกมเหสีหลวง แต่ทรงได้รับเลือกให้ขึ้นครองราชย์ด้วยเหตุผลเดียวคือความเหมาะสม และเมื่อได้ขึ้นครองราชย์พระองค์ไม่เคยลังเลที่จะเปลี่ยนราชสำนักให้กลายเป็นหอการค้าแห่งแผ่นดิน นี่คือเรื่องราวของกษัตริย์พ่อค้ารัชกาลที่ 3 ผู้สร้างความมั่งคั่งก่อนภัยตะวันตกจะมาเคาะประตู บทบาทสำคัญของรัชกาลที่ 3 พศ 2367 ถึง 2394 พระเจ้าแผ่นดินนักพาณิชย์ ทรงโปรดการค้าอย่างยิ่งโดยเฉพาะการค้ากับจีน ส่งเสริมการค้าทางเรือ ลดอากรภาษีที่ขัดขวาง และเปิดโอกาสให้คนทั่วไปทำมาค้าขายได้ สะสมเงินทองในคลังมหาศาล จนมีสุภาษิตว่า ในรัชกาลที่ 3 ทองเต็มบ้านข้าวสารเต็มเมือง สมัยนี้ประเทศไทยร่ำรวย แม้จะยังไม่ทันสมัยแบบตะวันตก แต่ก็มีศักยภาพพอจะรับมือภัยที่กำลังใกล้เข้ามาได้ระดับหนึ่ง ทรงสร้างวัดกว่า 50 แห่ง กษัตริย์ผู้บูรณะพระพุทธศาสนา ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาและบูรณะวัดวาอารามจำนวนมาก เช่น วัดราชโอรสาราม วัดพระเชตุพนเพิ่มเติมจากรัชกาลที่ 1 วัดภูเขาทองที่อยุธยา สร้างพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้าใหม่ และวัดในเมืองหลวง วัดในรัชกาลที่ 3 มีลักษณะเฉพาะตัว เช่น ใช้กระเบื้องเคลือบจีนตกแต่ง และมีอิทธิพลจากจีนปนไทย ทรงบริหารอย่างเคร่งครัดและไม่ประมาท พระองค์ทรงเคร่งครัดกับขุนนาง ไม่ยอมให้ข้าราชการใช้อำนาจในทางมิชอบ ทรงมีสายสืบในราชสำนัก และตรวจสอบการทำงานของข้าราชการอย่างใกล้ชิด รัชกาลนี้ไม่ยิ้มง่าย แต่รู้หมดทุกเรื่อง ทรงเตรียมรับมือภัยตะวันตก สมัยรัชกาลที่ 3 เป็นช่วงที่มหาอำนาจยุโรปเริ่มขยายอิทธิพลในภูมิภาค ทรงเจรจาทางการทูตอย่างระมัดระวัง เช่น ทำสนธิสัญญาเบอร์นีกับอังกฤษ พ.ศ. 2369 ยอมเปิดการค้าบางส่วนโดยยังไม่เสียอธิปไตย ทรงส่งเจ้าฟ้ามงกุฎภิกษุในบรรพชาไปศึกษาและให้ความรู้ด้านตะวันตกทางอ้อม พระองค์เป็นกษัตริย์ผู้มองไกลที่รู้ว่าอนาคตต้องเผชิญภัยจากอารยธรรมภายนอก และเตรียมทางไว้ให้รัชกาลต่อไป ทรงควบคุมหัวเมืองและรับมือภายใน ปราบปรามกบฏลาวและเมืองขึ้นที่แข็งข้อ เช่น อานัม ป้องกันพม่าที่พยายามเข้ามาตามแนวชายแดนตะวันตก ควบคุมหัวเมืองประเทศราชอย่างระมัดระวัง เพื่อรักษาอิทธิพลของสยามในภูมิภาค ในยุคที่พายุจากตะวันตกเริ่มพัดมาใกล้ กษัตริย์พ่อค้าองค์นี้คือเกราะที่กันไว้ก่อนถึงคราวต้องเปิดประเทศ และในตอนต่อไปเราจะเข้าสู่ยุคของเจ้าฟ้าผู้บวชนาน 27 ปี ผู้ที่พลิกแน่ประวัติศาสตร์สยามด้วยการเปิดประตูสู่โลกตะวันตก นั่นคือรัชกาลที่ 4 พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชันนักวิทยาศาสตร์ นี่คือพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่อ่านหนังสือฝรั่งคล่อง พูดอังกฤษได้และใช้กล้องดูดาว พระองค์เคยบวชนานเกือบ 30 ปี แต่เมื่อครองราชย์กลับกลายเป็นผู้พาสยามเข้าสู่ยุคใหม่ ด้วยวิทยาศาสตร์กับวิสัยทัศน์ที่มองไกลกว่ากษัตริย์ยุคเดียวกัน พระองค์คือรัชกาลที่ 4 กษัตริย์ผู้เปิดประเทศก่อนอาณานิคมจะเปิดแผล บทบาทสำคัญของรัชกาลที่ 4 พศ 2394 ถึง 2418 ท่านทรงเปิดประเทศ เปิดวิสัยทัศน์ สมัยของพระองค์คือช่วงที่อำนาจยุโรปแผ่ขยายเต็มเอเชีย ไทยถูกล้อมด้วยอาณานิคมอังกฤษ พม่า มาเล และฝรั่งเศส ยวน ลาว จึงเลือกเปิดประเทศอย่างมีชั้นเชิงด้วยสนธิสัญญาเบาริงกับอังกฤษ พศ 2398 ยอมเสียภาษีการค้าแต่รักษาเอกราช หากไม่ยอมเสียบางสิ่ง ไทยอาจไม่มีโอกาสรักษาแผ่นดินไว้เลย เป็นกษัตริย์นักวิทยาศาสตร์ ผู้คำนวณสุริยุปราคาเต็มดวงได้เป๊ะที่สุดในโลก รัชกาลที่ 4 ทรงเชี่ยวชาญดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ คำนวณสุริยุปราคาเต็มดวงล่วงหน้าหลายปี และเมื่อปรากฏการณ์เกิดขึ้นที่ว้ากอ ประจวบคีรีขันธ์ พศ 2418 พระองค์พิสูจน์ให้โลกเห็นว่ากษัตริย์ไทยไม่ได้ล้าหลัง นักวิทยาศาสตร์ฝรั่งเศสและอังกฤษที่เข้าร่วมต้องยอมรับความสามารถของพระองค์ ทรงปฏิรูปสถาบันสงฆ์ตั้งคณะธรรมยุติ สมัยทรงผนวด พระองค์เห็นปัญหาความเสื่อมในวงการสงฆ์จึงปฏิรูปพระวินัย สร้างคณะธรรมยุตินิกายให้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย สนับสนุนให้พระเรียนหนังสือบาลีและวิชาโลก สิ่งนี้กลายเป็นรากฐานใหม่ให้พระสงฆ์ในรัตนโกสินทร์ตอนกลางจนถึงปัจจุบัน ทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมแบบผสมผสาน พระองค์โปรดงานสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกผสมไทย เช่น พระราชวังบวรสถานพิมุข เริ่มให้มีการแปลหนังสือวิทยาศาสตร์และธรรมะเป็นภาษาไทย สร้างวัดราชประดิษฐ์และวัดอื่น ๆ ที่เน้นความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายเชิงปรัชญา ทรงวางรากฐานความสัมพันธ์กับตะวันตก เจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศตะวันตก เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา ส่งพระราชสารและต้อนรับทูตต่างประเทศด้วยความเข้าใจในมารยาทสากล ยอมให้สร้างสถานทูต โรงเรียนมิชชันนารี และโรงพิมพ์ แต่ไม่ยอมเสียอำนาจบริหารประเทศ และทรงวางรากฐานให้รัชกาลต่อไป แม้ครองราชย์เพียง 17 ปี แต่พระองค์เตรียมทางให้รัชกาลที่ 5 ปฏิรูปประเทศต่อได้ง่ายขึ้น วางระบบราชสำนักใหม่ แยกวังหลวงกับวังหน้า สนับสนุนให้พระโอรสหรือเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ได้เรียนรู้วิชาตะวันตกตั้งแต่เด็ก พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ได้เพียงเปิดประเทศ แต่พระองค์เปิดความคิดของไทยทั้งชาติ และเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ในปี พ.ศ. 2418 แผ่นดินตกอยู่ในพระหัตถ์ของเจ้าชายน้อย ผู้เคยถูกฝึกอย่างเข้มข้น ในตอนต่อไปเราจะพาทุกท่านเข้าสู่ยุคของการปฏิรูปใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย กษัตริย์นักปกครองผู้ยกเลิกระบบทาสและสร้างชาติให้ยืนได้บนเวทีโลก นั่นคือรัชกาลที่ 5